สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ในช่วงนี้นะคะไปกันที่สสส.ได้ร่วมกับเครือข่ายงดเหล้า รณรงค์สื่อรักให้พักเหล้าลดเสี่ยงเลี่ยงโควิดจัดกิจกรรมพี่สอนน้องเขียนจดหมายสื่อรักวอนพ่อแม่เลิกเหล้าค่ะ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.ได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายงดเหล้า จัดเสวนาออนไลน์เนื่องในวันเข้าพรรษาปี 2564 โครงการรณรงค์งดเหล้าเข้าพรรษาภายใต้แนวคิดสื่อรักให้พักเหล้าลดเสี่ยงเลี่ยงโควิดเพื่อขับเคลื่อนสังคมแห่งการปลอดเหล้าและอบายมุข โดยดร.สุปรีดาอดุลยานนท์ผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.ได้กล่าวว่าตั้งแต่ปี 2546 จนถึงปัจจุบันนับเป็นเวลา 18 ปีที่สสส.ได้ริเริ่มโครงการงดเหล้าเข้าพรรษาโดยพัฒนามาจากทุนทางศาสนาในการลดอบายมุขในช่วงเข้าพรรษาของคนไทยซึ่งปัจจุบันโครงการงดเหล้าเข้าพรรษาได้กลายเป็นกิจกรรมหลักที่ทุกภาคส่วนให้ความสำคัญและเข้าร่วมการรณรงค์เพิ่มมากขึ้นทุกปี ซึ่งในปีนี้ยังคงอยู่ในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 จึงเน้นการรณรงค์รูปแบบออนไลน์ New Normal เพื่อรักษาระยะห่างทางสังคมภายใต้แนวคิดสื่อรักให้พักเหล้า ลดเสี่ยงเลี่ยงโควิดส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนจากโครงการโพธิสัตว์น้อยลูกขอพ่อแม่เลิกเหล้าร่วมเป็นกำลังหลักในการขับเคลื่อนให้คนในครอบครัวงดดื่มเหล้าตลอด 3 เดือนในวันเข้าพรรษาด้วยการเขียนจดหมายสื่อรักเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงจุดประกายความคิดให้พ่อแม่อยากเลิกเหล้าเพื่อลูกโดยเชิญชวนสถานศึกษาทั่วประเทศเข้าร่วมกิจกรรมผ่านเว็บไซต์ www.kamphoson.com ค่ะ ทางด้านว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดารองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.กระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่าการสนับสนุนการลดละเลิกอบายมุขผ่านระบบการศึกษาโครงการโพธิสัตว์น้อยลูกขอพ่อแม่เลิกเหล้าเป็นกิจกรรมที่ทำให้ครอบครัวหลีกเลี่ยงหรืองดการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ขณะนี้สพฐ.อยู่ระหว่างการปรับหลักสูตรการเรียนเพื่อสอนให้เด็กรู้จักวิเคราะห์ถึงโทษของการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยมีผู้บริหารสถานศึกษาและบุคลากรทางการศึกษาทั่วประเทศมากกว่า 400,000 คนเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันหลักสูตร นอกจากจะรณรงค์ให้นักเรียนและผู้ปกครองลดละเลิกดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และในฐานะที่ครูเป็นบุคลากรทางการศึกษา ควรจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนและประชาชนด้วยค่ะ